โปรแกรม Desktop Author นอกจากเราจะเชื่อมลิงก์จากรูปภาพหรือจากปุ่ม button ได้แล้ว เรายังสามารถเชื่อมจากข้อความได้ด้วย ซึ่งจะใช้ประโยชน์ในการทำสารบัญ วิธีการทำก็โดยคลิกเลือกที่เครื่องมือ Insert คลิกเลือก Insert Text หลังจากนั้นเราพิมพ์ข้อความลงไป และระบุเลขหน้าว่าหัวข้อของหน้าสารบัญนั้นอยู่เลขหน้าไหนตัวอย่าง เมื่อพิมพ์สารบัญเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะทำการเชื่อมโยง วิธีการเชื่อมโยง ทำไฮไลท์ในส่วนที่ต้องการทำจุดเชื่อมโยง คลิกปุ่มลิงก์ก็จะเข้าสู่หน้าต่าง Link Editor เราก็จะเชื่อมไปยังหน้าที่ต้องการให้สารบัญกดเชื่อมไป ในที่นี้จะเป็นการระบุหน้า ก็เลือก Link Type ชนิด Page หลังจากนั้นเลือก Link Target เปลี่ยนเป็นหน้าตามที่เนื้อหานั้นๆอยู่ ในที่นี้คำนำอยู่ในหน้าที่ 2 แล้วก็คลิกเลือกเลข 2 กดปุ่มโอเค ข้อความไหนที่ถูกเชื่อมแล้วจะมีเส้นสีดำขีดทับข้อความไว้ หลังจากนั้นเราก็เชื่อมบรรทัดต่อไป ลากครอบโดยการทำไฮไลท์เหมือนทำคำนำเมื่อกี้ หลังจากนั้นกดปุ่ม Link Link Type เราต้องการเชื่อมไปยังหน้า ก็กดเลือก ลิงก์ชนิด Page Link Target ก็ระบุหน้าที่เนื้อหานั้นๆอยู่ กดปุ่มโอเค ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกบรรทัด ควรจะสำรวจมาล่วงหน้าว่าเนื้อหาในแต่ละหน้าของสารบัญนั้นอยู่ในส่วนหน้าไหนของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่กำลังทำอยู่ขณะนั้น เมื่อเชื่อมได้ครบทุกบรรทัดแล้ว ทุกบรรทัดก็จะถูกขีดเส้น คลิกปุ่มโอเคนำมาปรับจัดแต่ง พิมพ์หัวข้อสารบัญแล้วก็นำมาวาง ทำการเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บันทึก ข้อความในสารบัญเมื่อกี้จะยังไม่ทำงาน จนกว่าจะมีการแพ็กเกจไฟล์หนังสืออิเล็กทรอนิกส์